ศรีสุวรรณไม่สนบุกแจ้งความชัชชาติไม่เก็บป้ายหาเสียง วันที่ 29 พฤษภาคมเวลาประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมานะครับนายศรีสุวรรณจันยานะฮะเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเดินทางมายังสถานีตำรวจนครบาลลำผักชีครับเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษว่าที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครและผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้สมัครสก.เขตหนองจอกซึ่งไม่ยอมเก็บป้ายหาเสียงของตนเองออกจากพื้นที่สาธารณะตามที่กกต.กำหนดภายใน 3 วันหลังจากการเลือกตั้งครับอันถือได้ว่ามีความผิดตามปอ 368 ฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานและมีความผิดตามพรบรักษาความสะอาด 2535 ครับ ทั้งนี้ภายหลังจากการผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับทางกกต.กรุงเทพมหานครนะครับได้ออกแจ้งแล้วว่าได้ทำหนังสือแจ้งเตือนไปยังผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและผู้สมัครสก.ทุกคนแล้วให้ดำเนินการเก็บป้ายหาเสียงของตัวเองออกจากพื้นที่สาธารณะทุกจุดภายใน 3 วัน หลังจากการเลือกตั้งนะครับหากไม่ดำเนินการเก็บจะเข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติความสะอาดในพื้นที่สาธารณะและกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพราะทันทีที่การเลือกตั้งสิ้นสุดลงกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้คุ้มครองป้ายหาเสียงเหล่านั้นแล้ว แต่ปรากฏว่าในบริเวณพื้นที่ริมถนนสุวินทวงศ์เขตหนองจอกยังปรากฏว่ามีป้ายหาเสียงของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้สมัครผู้ว่าราชการกทมอื่นๆอีกหลายคนที่ปล่อยทิ้งขว้างครับไม่ยอมจัดเก็บตามที่กฎหมายกำหนดอาทิป้ายของนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ สิทธาธิวารีนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีป้ายของผู้สมัครสก.เขตหนองจอกและเขตมีนบุรีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ยอมเก็บป้ายหาเสียงของตนด้วยเช่นกันเช่นนายมังกรสิริศรีโพพรรคไทยสร้างไทยนางสาวณัฐธิดาเตาเฟสพรรคประชาธิปัตย์นายไพฑูรย์อิสระเสรีพงษ์และนายวิรัตมีนชัยนันท์พรรคเพื่อไทยเป็นต้น การกระทำดังกล่าวของผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยจึงมีความผิดตามมาตรา 39 ครับแห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง 2535 ซึ่งเป็นโทษทางอาญา นอกจากนั้นยังเข้าข่ายความผิดประมวลกฎหมายอาญาม 368 ฐานขัดคำสั่งของเจ้าพนักงานต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 10 วันหรือปรับไม่เกิน 5,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนายศรีสุวรรณยังกล่าวอีกว่าสมาคมจึงนำพยานหลักฐานมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษผู้สมัครทั้งหมดครับต่อสน.ลำผักชีในวันนี้และตามด้วยสน.สุวินทวงศ์และสน.มีนบุรีด้วยโดยวันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคมนี้นะครับเวลา 9 โมงเนี่ยจะนำความนี้ไปร้องต่อกกต.เพื่อให้ดำเนินการสอบสวนไต่สวนและเอาผิดตามพรบเลือกตั้งท้องถิ่น 2562 ประกอบประมวลกฎหมายอาญาม 368 ด้วยซึ่งอาจนำไปสู่การให้ใบเหลืองผู้สมัครที่ชนะเลือกตั้งได้อีกด้วยและล่าสุดนะครับนายศรีสุวรรณเนี่ยได้ออกมาเผยว่าพันตำรวจโทสอบสวนสน.ลำผักชีนะครับลงพื้นที่เกิดเหตุเก็บหลักฐานข้อเท็จจริงแล้วครับ